บุกหลังร้านชา มาดูอเมริกาโน่ แฟ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร น้ำเชื่อม น้ำเปล่า เอามาผสมคนให้เป็นน้ำเดียวกัน น็อกน้ำแข็งนิดหน่อย ใส่แก้ว นี่คืออเมริกาโน่ สามสิบห้า บาท ขอบคุณร้านชาใจดีใจดี แจกสูตรฟรีให้ตลอด อยู่ตรงข้าม อีซูซุหาดใหญ่ใน ร้านนี้ รถผ่านแต่ละวันเป็นล้านคัน